สง่าโสภากว่าสาวใด คุณพลาถึงใจครับมักสาว เขา วาสนาทำไมเฮาไม่หักสาวดอก มาในจอ โอ้ แตกตาย โอ้ย โอ้ยโอ้ย เหลือใจแก่ถ้าแฟนก็บ่มี มาเสียฟอร์มเขายังดุมสำลี ทำอยู่ใส่ หัวใจเต็มที่ แล้วมาพี่นี่อยากสิมีคู่ใจ คอยเดินคู่จะอยู่ให้คนใด บุญบ่ลานไม่ไม่ก็บ่ได้ ไปจนเนื้อ เพื่อเหลือใจ ถ้าแฟนบ่ได้ให้เปลี่ยวใจนอนเล่ เมืองบุญมาดานได้พบผ่านสาวเท่า อายุเจ้าสี่สิบไปไฟยังแห่ งามสำเอาสาวเจ้าปากแดงเอง ยามน้องแต่งเสน่ห์แห่ใจ สาวสมีสี่สิบปีน้องยังโจ หากได้พบน้องตอนเป็นสาวเพียงตา เจ้าคงจะงามโซภากว่าสาวใด บุญพลาถึงใจข้างบางสาวเท่า ทางเรื่องไม้ตัวไอจะไม่เอา ฟังส่งแสนแม้ได้เคียงคู่เจ้า วาสนา ไม่เอา
ช่วงนี้เมื่อมาพร้อมแล้ว
อ่าซึ่งเป็นงานแต่งพี่น้องบ้าน นาฝาย จังหวัดขอนแก่นพี่น้อง
ต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่งนะครับสถานที่จำกัดเหลือเกินนะครับ ครับก็ขออีกครั้งหนึ่งนะครับในวันนี้เป็นพิธีมงคลสมรสของคุณวิชัยพงศพรังหรือหนุ่มเบียร์นะครับ กับน้องเล็ก นางสาวชุติมาศดอกรัง ช่วงนี้เมื่อพร้อมแล้วก็ กราบเรียนเชิญ คุณพ่อของเจ้าบ่าวนะครับ พ่อประสงค์ พงศพรัง และก็คุณแม่ปิ่นพงศพรัง ครับขวาซ้ายขวาซ้ายเห็นไหม นี่เป็นปูเป็นยาเด้อนี่เด้อผู้นี้ เจ้าสาว อยู่ทางใดบู ครับเรียนเชิญ คุณพ่อคุณแม่ของทางเจ้าสาวครับ ปกติคุณแม่เป็นสี่สั่งเหรอเด้ คือกันว่าแต่ว่าธรรมเนียมเฮาเป็นสั่นขันมาขอบพี่ขั้วเนาะ อัน อาท่าน ท่านคุณพ่อคุณแม่ของเจ้าสาว มีพันใหญ่ๆบ่ อ่าเฮาสิได้มา เอา สินสอด ออกมาว่างเรียง อ่า เออเอาผ้านี้ไปก่อนก็ได้ ผ้าเงินผ้าทอง
ไปหยิบไป
ครับ